การพัฒนาศักยภาพครูด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และนำผลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในวันนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ เป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาครูให้มีความสามารถในการวิเคราะห์ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ และการสอบอื่น ๆ เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์
ชุดของท่านเป็นชุดที่ที่สามของการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพ โอเน็ต มีภาษาอังกฤษที่เราขับเคลื่อนไปแล้ว คณิตศาสตร์หนึ่งวันเต็มๆเหมือนกับพวกเราที่หนึ่งวันวันนี้วันนี้ จากต้นไม้ต้นไม้ที่มันนั่นแล้วมาทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าขีดฟอยล์นะ จากนั้นวันนั้นนักเรียนของกลุ่มนี้ไปทั้งกลุ่มไหมหรือไปแยกไป
แยกไปครับ
แยกไป ส่วนกลุ่มที่กลุ่มนี้ไปไปโรงงานไฟฟ้าจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กว่าอนาคตอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ อยากเป็นคนที่คิดแบบที่ออกมาให้เกิด การสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก inspiration เกิดมิติในการแข่งขันระดับนานาชาติ อันที่สองคือสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่เข้าค่ายเรียนเขาว่าห้องเรียนเขาสามสิบคน ในกลุ่มเขาก็อยู่นี่แต่เจอบรรยากาศแล้วทำให้เราหดหู่มาก ตามที่ แต่มันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ ไม่ใช่กาฬสินธุ์แค่อนรไม่ใช่กสศกรสจับกลุ่มเราจะเป็นขนาดเล็กกลางกลางที่เป็นมัธยมตำบลมัธยมอำเภอก็ไปจับกลุ่มกันในหนึ่งวันที่ที่อยู่ที่นี่ว่า วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นมากมายก่ายกองขนาดนั้นแต่เราช่วยกันแลกเปลี่ยนกันสื่อสารกันว่าปัญหาที่เกิดคืออะไรโรงเรียนเรา เราแก้ปัญหาอย่างไร เราแก้ปัญหาอย่างไร แกบอกว่าแกคุยในกลุ่มด้วยกลุ่มเดียวกันเสร็จแล้วนี่ปรากฏว่า คนนี้นำเสนอ คนสอนภาษาเขมร ก็เอา ก็ ในเรื่องของการวัดและประเมินผลและนำไปต่อยอดการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กไทยให้ได้นะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสวัสดีครับดีครับ
เรียนท่านคณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ สายเลือด วิทยาศาสตร์ของพวกเราวันนี้นะครับ วันนี้ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขออนุญาตไม่รบกวนเวลาท่านจะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจว่ากระบวนการขั้นตอน ของกิจกรรมวันนี้ สืบเนื่องมาจากอะไรนะครับ กิจกรรมนี้สืบเนื่องมาจากเป็นดำริของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับที่ท่านมีดำริว่าอยากจะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางโอเน็ตซึ่ง รอบปีที่ผ่านมา รายวิชาภาษาอังกฤษรายวิชาคณิตศาสตร์และรายวิชาวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะครับ มี คะแนนค่าเฉลี่ย ต่ำกว่าระดับของสพท ซึ่ง
ดีใจนะครับที่ทาง กาฬสินธุ์ได้เชิญมา คือจริงๆแล้วไม่ค่อยได้เชิญนะทางกาฬสินธุ์ไม่ค่อยได้เชิญ <laughs> เชิญตั้งมาโรงเรียนเฉยๆผมอย่างที่บอกส่วนมากผมก็ ไปต่างประเทศนะครับ แต่ช่วงหลังมาดีหน่อยนะพอมีโควิดเนี่ย ไม่ต้องไปแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าต้องซูมแล้ว ยกคุณภาพผู้เรียน ผมก็เลยอยากจะปรึกษาทุกท่านว่าจะทำยังไงดี ทำไงดีให้ได้ ให้ได้ให้ให้แต่ละคนเขียนคำตอบลงไปในใบงานที่หนึ่งก่อนเนาะใบงานที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ เขียนสักสิบนาทีดีไหม เยอะไปไหมหรือห้านาที ห้านาทีก็พอนะผมก็จะได้
แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มอ่อนกลุ่มกลางแล้วก็กลุ่มเก่งเสร็จแล้วก็หาแนวทางหรือนวัตกรรมในการพัฒนานักเรียนทั้งสามกลุ่มนะคะ
คือจัด เด็กนะคะกลุ่มเก่งกลุ่มปานกลางแล้วก็กลุ่มอ่อนทีนี้เราก็จะจัดกิจกรรมให้เด็กมีส่วนร่วมมากที่สุดอะค่ะโดยอาจจะใช้เกมในการจัดกิจกรรมหรือว่า
วิทยากรแกนนำของสสวทนะครับ คือ ถ้าจะยกผลสัมฤทธิ์นะครับมีหลายแบบนะครับส่วนมากก็ active นี่แหละครับ โดยเฉพาะวิชาโลกดาราศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่ เราพูดง่ายๆนะครับใกล้ตาไกลตีนนะครับ
พบในตอนที่ทำงานนะครับ คุณครูได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่า แน่นอนล่ะเขาเป็นเด็กเขาอาจจะยังมี ทักษะการต่อวงจรการบัตรกรีเนี่ยต้องต้องกำชับนิดหนึ่งต้องต้องมีปัญหาคุณครูต้องดูแล
นะครับ ผมขอข้ามจากทักษะไปที่อุปสรรคก่อนเลยนะครับ อุปสรรคแรกที่เราคิดก็คือการใช้เครื่องมือนะครับ การใช้เครื่องมือในการ
และการรู้เท่าทันสื่อ และหกนะคะทักษะอาชีพและการเรียนรู้ ก็จะมีในส่วนของเรื่องการใช้บัตรกรีพวกนี้นะคะ การใช้อุปกรณ์
ศาสตร์ science ที่จะเป็นในส่วนของการต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น และก็อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ เรื่องการดีไซน์และการออกแบบนะคะ
แล้วก็ทักษะอะไรบ้างนะครับที่นักเรียนควรจะรู้นะครับ การต่อวงจรไฟฟ้านะครับ อันที่สองการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ที่เหมาะสม
นักเรียนต้องใช้นะครับก็เป็นทักษะทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ การวัด การสังเกตนะครับการทดลองนะครับการ ที่เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้นะครับข้อสามครับอุปสรรคอะไรบ้างที่จะเจอแน่นอนว่า
อะไรในวิชาเศรษฐศาสตร์ด้วยค่ะสำหรับทักษะนะคะ ก็จะมีทักษะการใช้เครื่องมือการใช้อุปกรณ์ต่างๆ การใช้บัตรกรี แล้วก็จะมีทักษะการออกแบบป้ายไฟให้มีความสวยงาม
กลุ่ม แน่นอนว่าการทำป้ายไฟมันเป็นการทำงานที่ต้องทำเป็นกลุ่มเป็นโปรเจกต์
ม่วงชัยขันธ์นะครับ ในการประดิษฐ์ ป้ายไฟนะครับ อันดับแรกเลยเรารู้แล้วว่าคาบนี้เราจะสอนให้นักเรียนทำป้ายไฟนะครับ คอนเซ็ปต์ของผมคือจะให้เด็กศึกษามาก่อนเลย ให้เด็กไปดู YouTube มาก่อน พอดูปุ๊บเหมือนกับเราว่านะครับ ไปสู้ทำเองใช่ไหมครับ พอเสร็จแล้ว
นะว่าเป็นยังไง ว่าใครถูกใครผิดนะ คุยกันเองนะไกล่เกลี่ยกันเอง